อ่ามันก็กินถูกไปแล้วพี่ ไปแล้ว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 โอ้ยผมเปลี่ยนทุ่นเลยดีกว่าถ่ายเลย โอ้ยเปลี่ยนทุ่นดีกว่าเปลี่ยนทุ่น
แต่กระชังกระชังยาว
โอ้
เออ เออ
โอ้โดนนี่ไงเราโอ้โห
เฮ้ย ไม่เลือก
โบทไปแล้วโบทไปแล้ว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 โอ้ยปะกิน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 วัด โอ้ยอยู่ อังเลยครับได้ยิน้เสียงลั่นแล้ว
โอ ยหวานหวานหวาน
หวานหวานเจี๊ยบ โอ้ยนะครับ ก็จั่วไปเรื่อยๆ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาบ่อทรายนะครับเขาขุดหน้าดินขายนะก็มาเดินมาก่อนเลย เรามาดูสถานที่กันดีกว่า ก็โอ้ นี่ครับคนชวนมาน้องโบ๊ท
ครับ
เฮ้ยกะทิไม่ต้องเหมยเขียวมันมันอยู่แล้วนะเดี๋ยวเรามาประกอบอุปกรณ์ก่อนผมมาแค่คันเดียว คันเดียวก็เสียวได้นะครับนี่เลยนะฮะคันสายเฟียบสายเฟียบนะครับสายสิบ สิบสองปอนด์สิบสี่ปอนด์ไอ้สิบห้าปอนด์นะเดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่าเหลือเหลืออีกแล้ว
เหลือเรือครับ เหลือเรือครับ
เหลือเหลือขนมปังกลับบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวรู้กันแล้วเดี๋ยวเจอกันไปเขาประกอบประกอบ ครับ วันนี้จะตกเป็น ตะกั่วนะครับตะกั่วหนักหน่อยนะลงไปหน้าดินแต่เดี๋ยวตอนแรกเนี่ยจะตีเป็นตะกร้อวิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวลองดูกันเพราะว่า ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าปลาที่นี่จะกินยังไงวันนี้ก็ใช้เป็นนี่ ตะกร้อซิ่งนะครับ ตะกร้อวิ่งจากค่าย ดี เอ็น เอ นะครับ แกะใหม่ๆเลย ผมชอบตะกร้อค่ายนี้เพราะว่ามันเวลาใช้งานอ่ะ คืออย่างแรกเลยนะครับตะกร้อเขาลื่นนะฮะเวลาใส่เข้าไปแล้วมันลื่นและที่สำคัญคือเวลาใส่ สายเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยลื่นเลยพรึดขึ้นไป เพราะเขามีก้าน cutterbud นะครับมันจะไม่ติด แล้วเวลาวิ่งเนี่ยปลามันจะไม่ระแวง ก็ถือว่าเป็น อีกค่ายหนึ่งนะครับที่ของดีมีคุณภาพ มาแล้วครับเจ้าของค่ายแบรนด์ ดี เอ็น เอ พี่อู๋สวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งมาถึงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ตะกร้อ
สวัสดีครับ อ่าพี่ตี
ดี เอ็นเอ
พอไหมแล้วก็
โอ้พอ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 
นี่
อ่าโอ้มาอีกเพียบเลยนะมีอีกหลายเวอร์ชั่นเลยนะครับจากนักตกปลานะครับออกแบบนะครับ งานมันก็จะดีๆหน่อย เดี๋ยวมาดูกันครับเพราะว่าบ่อนี้เขาบอกว่าเออ เป็นบ่อมหาชนเก่านะครับไปขโมยของเขาเขาเลยไม่ให้เข้ากัน เนาะ พอบอกว่าเออน้าตีมาเขาคิดว่าไม่น่าขโมยนะครับแต่เราก็อย่างที่รู้ครับเดี๋ยวก็ขโมยกลับเหมือนเดิม <laughs>
พี่ตีดูมี
แบตละสามลูก โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีตะกร้อรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ตะกร้อซิ่งอ๋อตะกร้อทวงตะกัว
นี่
มีตะกัวข้างใน
ตะกร้อตะกร้อวิ่งตะกั่ว
โอ้ตะกัววิ่งด้วยอันนี้ไซส์โอ้โหตกปลาบึกสบายๆเลย
เนี่ย
อ่า
มีมีหลายไซส์มีหลายไซส์
มีหลายไซส์โอ้ยมีมีไซส์จุ่มจิ๋มน่ารักด้วยอ่ะอ่าโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ก็สปอนเซอร์หลักเลยนะครับ
ครับผม
ดีเอ็นเอ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาลุยกันต่อเดี๋ยวลองตีตะกร้อเบาก่อนไล่สายแล้วเดี๋ยวว่ากัน ตอนนี้ก็มาเรื่องขนมปังครับมาเดี๋ยวผมทำเหยื่อให้ก่อน เทเข้าไปเลย นะครับขนมปังประมาณสักขนาดนี้ก่อนนะครับก็ไม่แน่ใจนะเล่นแบบโดดๆเลยนะ นี่เสร็จปุ๊บนี่เหมยหยกนะครับขวดหนึ่งครับผสมง่ายครับ เราตีไล่เบาก่อนนะฮะตีไล่เบาเนี่ยมันจะทำให้เวลาไล่หนัก มันจะง่ายขึ้น นี่ครับ ถังแค่นี้ครึ่งขวดก็พอครับ ไม่หมดครับปิดฝาเก็บไว้ใช้ต่อ นะฮะสีมันก็จะเขียวๆเหมือนเนี่ยครับ เหมือนมีแยมโลด้วยเหมือนมี butter มือมันเลยดูดิโอ้โห นะฮะ หอม นะ ไม่ไหวหรอกนะครับ วันนี้ใช้เป็นเบ็ดฟูดูฮุกเบอร์สิบก่อนนะครับ นี่ กลิ่นหอมนะครับ เกี่ยวเบ็ดง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ
เอาตีปลาสวาย
อ่าแล้วเราก็ เขาบอกว่ามีสวายด้วยนะเดี๋ยวมาดูกัน
จะดูตัวขึ้น
มาดูตัวขึ้นกันนะครับว่าจะไซส์ไหนนะครับไป มาตีไกลไหมโบ๊ท
เอ่อ ระยะห้าสิบเมตรนะพี่ให้ถึงครึ่งบ่อครับ
ไอ้โถ งานหินอีกแล้ว โอ้โหจะจมไหมเนี่ย นะครับ
สวยงาม สวยงามครับ
สวยงามจัดนะครับน้องโบ๊ทบอกเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ
อ่ามันก็สีชมพูไปแล้วพี่
ไปแล้ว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 โอ้ยผมเปลี่ยนทุ่นเลยดีกว่าถ่ายเลย โอ้ยเปลี่ยนทุ่นดีกว่าเปลี่ยนทุ่น โอ้โอ้น้องโบ๊ทโดนแล้วครับน้องโบ๊ทโดนแล้ว
ครับตัวแรก
ปลาตัวแรกนะครับโอ้โหมาถึง โอ้ยกด โดนเลยนะครับ เฮ้ยทุ่นดีกว่าน้ำมันลึกครับน้ำมันลึกผมเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อนนะ มาแล้วครับมาแล้วครับปลา
โอ้ปลาตัวแรกครับปลาตัวแรก
โอ้โดนแล้วครับโดนแล้วครับ สวายด้วยสวายด้วย
สวยสวยสวย
สายสวย <laughs> สายสวย
ไปอ่ะสวยครับหาคนถ่ายไปแล้วครับ
โอ้โห
มาแล้วครับตัวแรก
โอ้โหไม่ต้องสวิงแล้ว ลากเลย
ลากเลยลากเลย
อือหือ
มาแล้วครับตัวแรก ครับ เหมยหยกครับผม นี่ ตะกร้อซิ่ง ดี เอ็น เอ นะครับ ครับ
บอสครับ
ไปอีกแล้วครับน้องโบ๊ท อะไรกันสดขนาดนั้นโอ้โห สองตัวติดเลยนะครับน้องโบ๊ทนะครับ สงสัยเขาใช้ชิ่งยาวเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน เหมยหยกนะครับไม่ผิดหวังจริงๆครับ จะหักไหมครับจะหัก อ้าวอ้าว
เดี๋ยวสายตรงนี้
ละลานกันซะแล้วนะครับละลานกันซะแล้ว
พี่ตีลงล่างลงล่างลงล่าง
สวายน้อยสวายน้อย
มาจะมาก็น้อยตัวน้อย
ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยนะวุ่นวายแล้วนะครับวุ่นวายนะครับยินดีจัดนะครับวุ่นวายแล้วนะครับ ปลาตัวเดียว
ไปพี่ขอข้ามหน่อยครับขอข้ามหน่อย
เละเทะไปหมดแล้วครับตอนนี้
เฮ้ย
สวายน้อยนะโอ
มาแล้วครับ
โอ้ท้องมันทำไม
้
โอ้โห
ใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
มันกินเต็มที่เลยนะครับ
เหรอ เดี๋ยวขอขังปลาเลยนะ
โอ้ปลากินแล้ว ถ่ายเลย
ขังปลาไว้ถ่ายปลารวมอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวปล่อยคืน
โดนแล้วครับน่าจะตัวเล็กจริงครับอันนี้
ใส่ใส่กระชังกระชังยาว เออ เออ
โอ้โดนนี่ไงเราโอ้โห
เฮ้ย
นี่เพิ่งกินไปสามสี่ที
ไม่เล็กนะเนี่ย
โอ้ไม่เล็กแล้วนะครับ ไม่เล็กแล้วนะครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ
กล้องกูเปิดไม่ได้ มีเล็กมีใหญ่อ่ะ โทรศัพท์กล้องกูเสีย
เฮ้ยมันขวางขวางนะ
ปลาสวาย
เออ
มันขวางเปล่า
มันขวางขวางนะ
ไซส์ก็มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่อ่ะสองโลสามโล
โอ้ว้าว
เออ มันมีเล็กมีใหญ่อ่ะ โอ้ปล่อยเถอะ
หมายธรรมชาติก็ไม่ผิดหวังนะครับ
เออ ไอ้ เป็นการเดินต่อ
อ๋อ อ๋อ เออเออ กูตกหย่อนหย่อนกลับบ้านไปก่อน
เออตัวเล็กนะครับ
เออแค่นี้ เออเออเออ
เข้า เป็นไงล่ะ
ไม่ได้เข้าคีบครับเข้าปากครับแต่มันไปพันคีบเนี่ยครับ
ของ
เห็นไหม
ลำบากลำบากตอนเอาปลาขึ้น
เออลำบากตอนเอาปลาเข้าเนี่ยครับ เต็มปากนะจ๊ะ สวายธรรมชาติ ไล่หน่อยนะพี่อู๋ โบทไปแล้วโบทไปแล้ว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 โอ้ยปะกิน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 วัด โอ้ยอยู่ อ้อ
พระเอกพระเอก
พระเอกไว้วันนี้น้องโบ๊ทนะครับพระเอกนะครับ ดีนะครับ โห
เอามาสวาย
ไซส์ไล่ๆกันนะครับสามโลสองโลนะครับ
นี่มาอีกแล้ว
โอ้ สวยๆเลยนะครับ
อือหืออันตรายอันตราย
อันตราย อันตรายนะครับอันตรายครับ
อันตรายอันตราย
อย่าเทียบเลยอะไรเนี่ย
นี่แหละที่วันนั้นโดนกันไซส์นี้เลยพี่ นี่ครับ
อะไรเนี่ยพี่ตี
สวายครับผม
พี่จำได้เลยขนาดเบอร์นี้เนี่ย
กระชังแตกครับวันนี้
กระชังแตกนะครับกระชังแตก เอาปลากินตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย โอ้ย โอ้โห ปลากินไม่รู้ตัวเลยครับ ปลาธรรมชาติกินเบาเนาะ
กินเบานะ
อ้างไปเรื่อย อะไรวะ เออเว้ย ไม่เข้าง่ายแท้เนาะ โอ้ยผมตามน้องโบ๊ทมาแล้วครับสองตัวต่อสามนะครับ
เอาไหมพี่ตีไม่เล็ก
ไม่เล็กไม่เล็กครับไม่เล็กครับ
โอเค
ผมไม่เล็กนะ
ผมไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับ ตรงนี้ขึ้นดีที่สุดครับ ตรงนู้นไม่ไหว เห็นหลุมกับดักกินคนแล้วหยองเลย สวายสวาย
ไม่เล็กนะครับพี่ตีไม่เล็กครับผม
น่ากลัวที่สุดคือตอนนี้พี่
ใช่
กลัวที่สุดคือตอนนี้เลยแหละ
พี่ตีนอกจากไม่เล็กแล้วไม่ลงด้วยครับ
ไม่ลงครับจะลงทำไมครับ อันตรายครับ
เก็บไปอมใต้น้ำ
โดนแล้วนะครับพี่อูนะครับลบคำสบประมาทนะครับลบคำประมาทนะครับกอหาแล้วครับ วัดอยู่ดิครับโอ้โห โดนอีกแล้วนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ โดนแล้วครับโอ้
กินไม่ไปไหนเลย
ทุ่นไม่ยอมไปไหนเลยนะครับ
ขึ้นอย่างนี้พี่
โอ้โห
โอ้โห โบ๊ทไปอีกแล้ว น้องโบ๊ทเอา
น่ากลัวเสียงนี้ขอ
เสียงนี้น่ากลัวสับอยู่
ขอที่ตกสักทีเถอะ
ไม่โดดนะครับ ตื้อตื้อโอ้ยมีสู้มีสู้
อือหือ
โอ้โหไม่ถึงหน้าเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ก็โอ้โห โอ้โหกระเด็นนะ อีอีอีหน้าสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่บ่อขุดหน้าดินนะครับ น้องโบ๊ทนะครับน้องโบ๊ทโดนแล้วนะครับน้องโบ๊ทโดนอีกแล้วนะครับ อ่าโอ้เป็นสวายนะครับใช้สวยๆเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูดีกว่านะครับผมกลับกล้องให้ดูใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดูน้องโบ๊ทอัดปลานะครับบ่อหน้าดินนะตัวแรกนะครับ ที่ไลฟ์สดนะครับแต่จริงๆเราตัวมาเยอะแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับ น้องโบ๊ทเราวันนี้หล่อเป็นพระเอกเลยคร
อืมัไซส์ไม่เล็กเลยครับ
บหล่อเป็นพระเอกเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวที่สี่ตัวที่สี่
ตัวที่สี่ครับ ขิงกันอยู่นะครับตอนนี้นะครับสวัสดีครับใครเข้ามาก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เหมยหยกนะครับ
เหมยหยกครับตัวที่สี่แต่ก็ซิ่ง ดี เอ็น เอ ครับผม
โอ้ยหวาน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 
อังเลยครับเสียงลั่นละ หวานหวานเจี๊ยบ โอ้ยนะครับ ก็จั่วไปเรื่อยๆนะครับจั่วไปเรื่อยๆ โอ้โหโยโย่บ่อดินนะครับบ่อดินนะครับ อยู่แถวอ่างทองนะครับในจังหวัดอ่างทองนะครับ เดี๋ยวดูเทปเต็มๆนะโบ๊ทโบ๊ทใส่หัวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวจะลง ไม่ไหวจะลงจริง
ไม่ไหวจะลงนะครับเนื่องจากมันเละอย่างเงี้ยครับดูดิโอ้โหเดินเป็นหลุมเป็นบ่อกันเลยนะครับ ผมคันเดียวอยู่ตรงนี้ครับรออยู่ น้องโบ๊ทสู้ๆ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะคุณหมูกลันตีคุณปัญญานะโอ้โหดูดูดูไซส์ดูไซส์ ดูใกล้ๆดีกว่าครับอ่า โอ้โห โอ้ยเฮ้ยสวยสวยสวยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ บดบดช้อนไหม บดบดรอ
ช่วยเหลือตัวเองลูกพี่
ของพี่อู๋ไม่เล็กนะครับ
ๆนี
เออ
น่
เล็กนะคีรับแหม
่
รอดแล้วนะครับจากการที่ถูกปรามาสไว้ว่าเมื่อคืนไปทำอะไรมาครับป่าไม่ให้กินอ๋อแกเฝ้าปลาใหญ่ครับแกเฝ้าปลาใหญ่ นะครับ
ปลาเล็กให้เด็กๆตกไป
ไอ้ยา โอ้มีขิงครับมีขิงขิงขิง
เอาไหนเอาไหนเอาไหนนับจำนวน
โอ้ยเอาลุยลุย
หลุด
หลุดนะครับหลุดนะครับ
โอ้
เออบดไม่ช้อนบดไม่ช้อนจ้ะ
ตายแล้ว ตายแล้ว
เออ
เมื่อคืนทำอะไรมา
บดยังไงอ่ะ อะ อะไร
เมื่อคืนทำอะไรมาพี่
โอ้
นะพูดถึงเรื่องเมื่อคืนปุ๊บหลุดปั๊บเลยนะครับ
ไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้น่ากลัวนะครับก็
แป๊กนะครับอย่างนี้ก็เหนื่อยเลยพี่
อือหือ
อย่างนี้ก็เหนื่อยโอ้มีขิงกันแล้วครับโอ
โอ้ตาย
้
โอ้ย
เออ
พี่อย่างนี้พี่พี่ก็อิจฉาตายเลย
โอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วนะครับพี่พี่อิจฉาตายตกไปเถอะ เหยื่อเหยื่อดียังไงก็แดกกูไม่ตกละ มีคนตกแทนละ
รอบหน้าไม่ซื้อมาใส่แล้ว
เออเรา
เมื่อย
ไม่ไหวหรอก อยู่นะครับเพิ่งตีไปเมื่อกี้ก็รออยู่นะครับ รอน้ำปลาอยู่ ตัวนี้ไม่น่าใหญ่ ตัวนี้ปล่อยไปเถอะตัวเล็กนี่นะครับ โอ้โห
อือหือ
ไม่รู้ว่าไปทำอะไรครับเล็กขนาดนี้ขายไม่ได้ราคาไม่เอาสวัสดีคุณนนท์นะครับสวัสดีครับ ได้ปลานะไม่ใส่กระชังนะครับ โยนลงน้ำไปเลยนะครับบอกไม่เอานะครับโบ๊ทบอกเล็กนะครับ นะก็สนุกขำๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับตัวมัน
อ่ะคุณไปครับ
ไปแล้วนี่พี่อู๋ไปแล้วครับ ฟังเลยครับนี่เสียงลั่นแล้ว
โอ้ยหวานหวานหวาน
หวานหวานเจี๊ยบ หลุดจะให้เลยนะแหมโดนอีกแล้วนะครับพี่อู๋เรานะครับ
เฮ้ยทำไมเบาอย่างวะ
เออทำไมเบาจังวะเอาแล้วไงเอาแล้วไงดึงเชงนะดึงเชง
เฮ้ย พี่อู
เอาแล้วไลฟ์สดด้วย
มีตัวมีตัว
เฮ้ย
อะ โอ้มีตัวนะครับมีตัวนะครับ โบ๊ทมีอะไรจะถามนะ
ตัวอยู่ในน้ำ หลุดอีกแล้ว
ไปทำไปทำอะไรมา
หลุดอีกแล้วอะไรวะ
โอ้
ไปทำอะไรมาครับ
โอ้โห
โอ้โหอย่างเดียว
โอ้โหเงียบ
โอ้โห
แย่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 
อะไรวะเนี่ย
แย่
ตายแล้ว
แบบดีจะได้ไปแล้วครับน้องโบ๊ทไปอีกแล้วนี่แก๊ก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 นะครับ
อย่างนี้ก็เหนื่อยเดี๋ยวพี่
อย่างนี้ก็เหนื่อยโอ้มีขิงกันแล้วครับโอ้
โอ้ตาย
โอ้
มีอย่างนี้พี่ๆก็อิจฉาตายเลย
ย
โอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วนะครับพี่พี่อิจฉาตายตกไปเถอะ
ตกขอยี่ตก ขอยี่ตก
ฮะ ยี่สกโอ้ย
ขอยี่ตกขอยี่ตก ไม่ถึงตัวซะด้วย
ช้อนไหมช้อนไหม
สวาย
ไหน
เออ
ถือว่ากูไม่ได้พูดเมื่อกี้ แต่ว่ายี่สกนี่ตกช้อนเลยนะ ไอ้ไฟใหญ่ไฟใหญ่
โอ้ใหญ่อยู่ครับ
ตึงตึง ที่ตรงนั้น ที่ตรงนั้นก็กินนี่หว่า
โหใครจะกล้าหลอกพี่ มาแล้วมาแล้วมาเลยเอ้ย โอ้โห
อะไรที่ตก
ที่ตามหา นี่เข้าสโลแกนเลยพี่เหยื่อไม่แตกแดกเฉย ซุปโอ้ย
อะไรนะครับเหยื่อไม่แตกแดกเฉย
เหยื่อไม่แตกแดกเฉย
อ่า
เหมยหยก
อ้าวทำไม
พ่นหัวเชื้อออกจาก
เหมือนหยก
หัวเชื้อเลยยังอยู่
ปากเลยอ่ะโอ้โห
โอ้พ่นพ่นหัวเชื้อออกมาจากปากเลย
นู่นเลย โอ้ยหัวเชื้อออกมาจากปากเลย จะกลับแล้วนะครับเก็บของกันแล้วนะยังโดนอีกนะครับนี่ โอ้โห อะไรไม่รู้นะครับ หน้าเป็นไรครับ ยีสกอีกแล้วครับโอ้โห กินจนกินยันเลิก
แน่นอนแน่นอนจริงๆ
กินยันเลิก จะกลับแล้วนะเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นหนีไปแล้วครับหนีไปนู่นแล้วครับหนีไปนู่นแล้วครับ
ปลาเลี้ยงเขา
ปลาเลี้ยงเขา
ขึ้นอีกแล้วเนี่ย
ขึ้นอีกแล้วเนี่ย
ขึ้นอยู่
ขึ้นอยู่ด้วย
หลุมยี่สกหลุมยี่สก
หลุมหลุมยี่สกโอ้โห โอ้ย มันมันดีเพราะว่าใช้ตะกร้อ ดี เอ็น เอ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันดีเพราะเหมยหยกครับพี่
อ้าวอวยกันเองนะครับอวยกันเอง
ฉันมาทำอะไรทีนี้
<laughs> อะไรเสื้อดำนั้นมาทำอะไรพี่
ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วครับ โอ้โห งัดอย่างเดียว โอ้โหยี่สกบ่อดินนะครับตัวมันจะใสๆหน่อยนะครับ
โอ้ดีนะกายไม่น่าแกล้งผมหรอก
แกล้งอะไรมัน
อึ๊บ
ไม่เข้าเมื่อกี้อะ
อึ๊บอี
เอ้ย
เหมยหยกครับ
โอ
หยอดนิดอร่อยแน่
้ย โอเค
เหยียบไม่แตกแดก
ยีสกบ่อดินครับผม เหมยหยกนะครับเหยาะนิดอร่อยแน่ครับนี่
ของจริงเลยใช่ไหม
ของจริงครับผมแต่ก็วิ่งดี
นี่ครับหมดขวด
เอ็น เอ ครับผม
นี่ทั้งตะกร้อทั้งเหยื่อนะครับนี่ครับเหยื่อ หมดขวด ขวดเดียวเสียทั้งวัน
นี่ครับ สุดยอดครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกับเหมยหยกนะครับแล้วก็ตะกร้อวิ่ง ดี เอ็น เอ นะครับ
ครับนี่ก็คือผลรวมของเหมยหยกกับน้องโบ๊ทนะครับวันนี้หลุดขาดก็อย่างที่เห็นนะครับทั้งในไลฟ์สดทั้งอะไรนี่เราก็
ใช่ครับ
มาตอนหกโมงนี่แปดโมงสี่สิบ เดี๋ยวเราต้องไปอีกที่หนึ่ง
ใช่ใช่ครับพี่
อันนี้เอาแค่ขำๆ อันนี้เอาพอแกงพอเนาะ
พอได้ปวดแขนครับ
โอ้ถ้าถ้าไม่งั้นนี่สงสัยเต็ม
เต็มกระชังพี่กระชังแตกครับผม
ล้นเต็มกระชัง ใช่ครับเราก็มาตกกันแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งเราไปเทสหลายๆบ่อนะครับแล้วเดี๋ยวดูผลงานเรา
ได้ครับพี่
ก็ฝากติดตามไว้นะครับกับน้องโบ๊ทนะครับแล้วก็เหมยหยกของผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์นะครับตะกร้อ ดี เอ็น เอ นะครับแล้วก็ฟูดูฮุกอ่าใช่กับผลงานดีๆแบบนี้แล้วฝากเจ้านี้ไว้ด้วยครับเหมยหยก
ครับพี่
ของจริง
ของจริงครับพี่ปวดแขน
ปวดแขนเลยแล้วเจอกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ